จึงมีคำกล่าวว่าอักขังฐานังมนุษย์เสสุมักขังสตตวิสุทธิยาฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ในหมู่มนุษย์นดียวย่งเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทางที่จะพ้นพบผลทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกว,วัฏสงสารได้พระพุทธเจ้าทุกทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกลนี้เพื่อจะปรกอบ ัรสรูยุสวรรค์ุตติในจวมานสูตรอิติบุตการพุตการิกายเวลาเทวดาจะตายแต่ลองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกันขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะขอให้พบราบอันประเสริฐคือพระรัตนตรัยขอให้ท่านได้ตั้งยู่ราบอันนานๆคือเลื่อมใสในพระรัตนตรัยประพฤติพรหมจร์นในพระพุทธเจ้าแล้วมืเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ส่วนมากตกนรกบางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญแต่ไม่พบพระรัตนาใายไปสู่สุคติแต่ไม่พบลาภอันประเสริฐสัตว์ในนรก ร้องแรกแหกกระเชออ้าปากขึ้นได้แต่ละคำร้องปาถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีสัตว์ในในนรกตนใดปาถนาขึ้นสวรรค์โสหังหนูนะอิโตฮันตวายโยนิงละทามนุสิ่งวันยูศิระรัมปนโนกาหามิอุสลังพหุงบาดนี้กันเดอร์มันบกักข้าพระเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์้นจากนรกแล้วจะเป็นผู้รู้จักฟังดีๆในมีคําว่าวันยูแปลว่าผู้รู้จักฟัง นี่นี่นี่คนรู้จักฟังเห็มานั่นงฟังสักราบจริงๆริงแล้วเบื้องหลังของเราเนี่บางคนอาจจะมาจากนารกบางคนอาจจะมาจากสวรรค์บางคนก็อาจจากมนุษย์สู่มนุษย์โกลังโกล,งกละจากตะกูลสู่ตะกูลบางคนสอนง่ายๆเข้าใจง่ายๆนั้นแสดงว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้ปฏิบัติรรมานานแล้วตายแล้วมาเกิดอีกว่าอยากไปสวรรค์ย่นงมุชา